คนที่คุณกำลังคุยด้วยตอนนี้สถานะจะชัดเจนขึ้นไหมขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยด้วยตอนนี้นะคะ ไพ่จะออกมาตรงกับคนที่อยู่ในใจของคุณไหม สามถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนที่ เหมือนเป็นคนพิเศษคนสนิทแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่มีสถานะหรือว่ายังไม่ได้สถานะแฟนนะคะ แต่ก็คุยกันมาระดับหนึ่งแล้วออกเดทกันแล้วนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ทัศนคติบางอย่างอาจจะ ไม่ได้ตรงกันซะทีเดียวนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันบ้างขัดแย้งกันบ้าง มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้างนะคะ เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ยังไม่ได้อยากจะยอมแพ้นะคะ ยังอยากสู้ต่ออีกสักตั้งเนาะ คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณด้วยนะคะ หรือว่าบุคลิกของเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยพูดนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟธาตุดินนะคะ ขึ้นมาครบทั้งสี่ธาตุเลย เรามาดูกันต่อนะคะว่า เขากับคุณนะคะ มีโอกาสที่สถานะจะขยับขึ้นมาไหมนะคะ จะมีความชัดเจนขึ้นกว่านี้หรือเปล่านะคะ หนึ่งไม้นะคะ พลังงานของการเริ่มต้นนะคะ จิตวิญญาณของการเริ่มต้นความตั้งใจที่ดีที่จะเริ่มต้นหรือว่าจะทำให้ดีขึ้นนะคะ The Chariot นะคะ พลังงานของนักรบนักสู้นะคะ ไม่กลัวปัญหาไม่กลัวอุปสรรคนะคะ สฟิงค์ทั้งสองตัวนะคะ ดำกับขาวก็คือก็จะมีการพยายาม balance นะคะ สิ่งที่ไม่เข้าใจกันหาตรงกลางที่พอดีระหว่างกันก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าอยู่ห่างไกลกันก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาพบเจอกันบ่อยขึ้นก็ได้เหมือนกันนะคะ หนึ่งถ้วยพลังงานสวยจังเลยนะคะ ความรักความผูกพัน ความหวังดีความปรารถนาดีที่หยิบยื่นให้แก่กันนะคะ ควีนถือดาบ คนตรงๆนะคะ มีจิตใจหนักแน่นมั่นคง แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงให้เกียรติคุณนะคะ แม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะเป็นคนพูดตรงพูดแรงนะคะ คำพูดของเขาอาจจะตรงเกินไปจนอาจจะทำร้ายจิตใจบ้างในบางครั้ง แต่ว่าให้รู้ว่าเขาเป็นคนที่จริงใจนะคะ เขาเป็นคนที่จริงใจจริงๆ เขาจะพยายามนะคะ เข้าใจคุณ พิชิตใจคุณ หรือว่าปรับจูนเข้าหากันนะคะ ให้เกิดความพอดีเนาะ สิ่งไหนที่ไม่เข้าใจกันไม่พอดีก็จะพยายามที่จะปรับจูนให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอกันเนาะ The Hermit นะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง คนคนนี้นะคะ คนที่คุณกำลังคบด้วยคุยด้วยนอกจากเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่แล้วก็อาจจะเป็นคนที่พูดตรงพูดแรงจนบางครั้งอาจจะทำร้ายรู้สึกว่าทำร้ายจิตใจกันรู้สึกฟังแล้วไม่รื่นหูสักเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆแล้วภายในจิตใจเขา เขาไม่ใช่คนดุไม่ใช่คนโหดเหี้ยมนะคะ แล้วก็พยายามที่จะปรับตัวด้วย แต่ว่าเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวนะคะ อาจจะต้องให้เวลาเขานิดนึงเนาะ พลังงานของ The Magician ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใคร ไม่ค่อยชอบพึ่งพาใครนะคะ The Hermit นะคะฤาษีเนาะ ปกติก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วนะคะ อาจจะต้องให้เวลาเขาในการปรับจูนที่จะแชร์ความคิดของคนสองคนให้พอดีนะคะ แต่ว่าลึกๆในใจเขาแล้วเขาเป็นคนที่จริงใจนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานของความโรแมนติกอ่อนหวานอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ ลึกๆในใจของเขาแล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นคนหนึ่งเหมือนกันก็ได้นะคะ ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเพียงแต่ว่าบุคลิกภายนอกที่เขาแสดงออกมาแค่นั้นเองนะคะ Justice นะคะ ความยุติธรรม ความเท่าเทียม การพิพากษา หรือว่าความชัดเจนนั่นเองนะคะ สถานะของคุณกับเขามีโอกาสที่จะชัดเจนขึ้นไหมนะคะ พลังงานของความชัดเจน พลังงานของ การเริ่มต้นนะคะ ความรู้สึกดีๆ ความสัมพันธ์ที่ดี ความรัก ความผูกพันนะคะ ขึ้นมาเต็มเลยนะคะ เป็นไปได้ว่าระหว่างคุณกับเขาความชัดเจนจะค่อยๆปรากฏชัดขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้ผ่านการเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกันแล้วก็ปรับจูนให้เข้ากันนะคะ หา balance นะคะ Justice อาจจะเป็นการปรับความสัมพันธ์หาตรงกลางที่มันพอดีก็ได้นะคะ เพราะหมายถึงความยุติธรรมด้วยเนาะ และถ้าหากคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันนะคะ มีไพ่ The Chariot ขึ้นมา เขาอาจจะหาเวลาในการมาพบเจอกับคุณให้บ่อยขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ จะได้มีเวลาให้กันเนาะ ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ แต่ว่าพลังงานของคุณกับเขาค่อนข้างดีนะคะ สวยเลยนะคะ มีการปรับจูนเข้าหากันแม้ว่าตอนแรกเขาอาจจะเป็นคนที่ที่เชื่อมั่นในตนเองมากเกินไป หรือว่าอาจจะพูดตรงเกินไปจนอาจทำร้ายจิตใจคุณ พอรู้จักกันมากขึ้นเขาก็เริ่มเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวให้เป็นคนที่อ่อนโยนขึ้นนะคะไพ่จบเป็น Justice นะคะ ความสัมพันธ์นี้จะมีการพัฒนาแล้วก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ